สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าของเวฟร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี ครับ มันก็เหมือนกับพวกเวฟร้อยสิบ ไอ ตัวธรรมดาทั่วไปนั่นแหละนะ เนี่ยฮะสภาพโอ้โหหลุดออกมาแบบนี้ จนผ้าเบรกเนี่ยมันไปเสียดสีกับตัวจานเบรกหมดแล้วนะฮะจนหลุดออกมางอแบบนี้ข้างในเนี่ยไม่เหลือแน่นอนเดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดูครับ การประหยัดนะการประหยัดเนี่ยมัน ประหยัดได้นะครับประหยัดได้แต่ต้องดูด้วยนะตัวไหน มันเป็นระบบความปลอดภัย ถ้าหากปล่อยไว้แบบนี้นะ จากการที่เราจะประหยัดเนี่ยไม่เสียค่าผ้าเบรกนะ แทนที่จะประหยัดแล้วไม่เสียค่าผ้าเบรกกลับกลายเป็นว่าหนึ่งมันสิ่งที่ต้องเจอเลยก็คือ ต้องเจอ อ่า เจอค่าใช้จ่ายนะในส่วนของการ การถอดไอตัวลูกสูบคาลิเปอร์เบรกเนี่ยออกมาขัดทำความสะอาดเพราะถ้าหากไม่ขัดไม่ได้เลยนะเพราะว่าลูกสูบคาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันไปเสียดสีกับจาน พอไปเสียดสีกับจานเสร็จปุ๊บมันไม่ได้เสียดสีแบบสม่ำเสมอนะ มันเสียดสีแบบเนี่ยฮะตรงปลายไอ้ตรงนี้เนี่ย มันยังเหลืออยู่นะมันยังเหลือมันกินหน้าไม่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราฝืนประกอบกลับคืนไปเปลี่ยนผ้าเบรกผ้าเบรกตัวใหม่ประกอบกลับคืนไปปุ๊บมันจะทำให้เวลาผ้าเบรกมันเลื่อนออกเนี่ยผ้าเบรกมันจะเลื่อนออกไม่สม่ำเสมอและจะทำให้เบรกติดนะฮะจะทำให้เบรกติด นะเห็นไหมแบบนี้อ่ะเดี๋ยวซูมให้ชัดๆเลยนะ เนี่ยฮะ ไอ้พวกนี้เนี่ยฝั่งนี้เนี่ยมันกินเสมอกันอยู่นะกินเสมอกันแบบเรียบเปี้ยเลยแต่ฝั่งนี้มันยังเหลือนะฮะยังเหลือโผล่ออกมาอยู่เพราะว่า มันไม่ถึงจานเบรกนะครับมันไม่ถึงจานเบรก นะ ก็เลยทำให้ตัวนี้มันเสียดสีบ้างนิดหน่อยแต่ก็ยังเหลืออยู่ถ้าหากเราประกอบล้างตัวนี้ประกอบกลับคืนไปเนี่ย ไม่ได้นะครับใช้งานไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ด้วยความที่หน้าของลูกสูบเนี่ยมันไม่เสมอกันก็จะทำให้ ผ้าเบรกมันเลื่อนออกมา เลื่อนออกมาแบบเอียงๆนะก็จะทำให้เบรกเบรกมันติดแบบนี้คือต้องถอดลูกสูบคาลิเปอร์เบรกออกมานะครับไอ้ตัวนี้ก็ต้องถอดออกมาทำความสะอาดด้วยเนี่ย นี่เห็นไหม จริงๆแล้วเนี่ย การที่ประหยัดนะกับระบบเบรกเนี่ย บางทีพวกหน้าฝนนะมันก็จะเปลืองผ้าเบรกนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกเศษขี้ดินขี้โคลนมันเยอะก็ไปเสียดสีเบรกให้เบรก มันหมดเร็วนะอันนี้ข้อเสียของหน้าฝนเลยเห็นไหมผ้าเบรกมันหลุดออกแบบนี้เลยมันหมดจนไปเสียสีเหมือนแบบนี้เนี่ยแทนที่เราจะ เสียเฉพาะค่า เสียเฉพาะค่าเปลี่ยนแต่ผ้าเบรกนะฮะไม่กี่บาทนะไม่กี่บาทไม่เกิน ร้อยห้าสิบนะในพื้นที่ของผม นะก็กลับกลายเป็นว่าต้องเสียมากกว่านั้นนะฮะก็ต้องถอดออกมาล้างทำความสะอาดเนี่ยเห็นไหมพวกขี้ดินขี้โคลนเนี่ยแบบนี้โอ้ใช้งานไม่ได้ เป็นสนิมขึ้นสนิมหมดแล้วต้องถอดออกมาขัดเลยลูกสูบคาลิเปอร์เบรกถ้าหากใส่เข้าไปเนี่ยไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้อะ เดี๋ยวต้องถอดออกมาแล้วก็ต้องไล่ลมเบรกใหม่นะแบบนี้นะฮะ การถอดของเราก็กด กดให้ลูกสูบเนี่ยมันเลื่อนออกมาเลยนะฮะเพื่อนๆกดให้ลูกสูบเลื่อนออกมาเลย กดลูกสูบเลื่อนออกมาเสร็จปุ๊บเอาออกมาระดับหนึ่งก็พอหลังจากนั้นใช้คีมล็อกในการหนีบสาย หนีบสายเบรกนะครับ ทำไมถึงหนีบก็หนีบไม่ให้น้ำมันเบรกด้านบนไหลลงมานะหรือใครจะไล่น้ำมันเบรกทีเดียวให้มันจบไปเลย ก็ดีนะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันต้องได้ไล่น้ำมันเบรกแน่นอนนะ ก็เอา เอาอันเนี้ย คีบไว้คีมล็อกคีบไว้ สำหรับคนที่ ไม่อยาก ไล่ลมเบรก ใหม่นะ อ่ะ ก็ต้องถอดออกมาเลย ผมต้องถอดออกมาเจียนะ นี่ฮะ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือในการไล่ลมเบรกนะฮะแล้วก็บางคนยังไม่รู้วิธีการไล่ลมเบรกแบบง่ายๆเนี่ย ก็ต้องใช้คีมล็อกบีบสายมันนะฮะเพื่อไม่ให้อากาศมันเข้าไปเยอะนะมันจะได้ไล่ง่ายๆ ไล่ลมเบรกง่ายๆ สภาพปั๊มด้านในก็ยังสวยหรูอยู่นะพวกซีลโอริงต่างๆ แต่ว่าลูกสูบเนี่ย เป็นเป็นรอยแล้ว เดี๋ยวจะเอาอันนี้ถูให้ดู เห็นไหม โอ้เป็นรอยแบบนี้นะ คือ ตัวรถเนี่ย โอ้โห ลูกสูบมันโดนกินไปตั้งเยอะเลยนะ ต้องใช้หินเจียในการเจีย แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวผมจะขัดทำความสะอาดเสียก่อน ก็ใช้แปรงลวดขัดนี่แหละ เออ อ๋อถูมือเจ้าของระบาดนี้ ต่อไปใช้กระดาษทรายในการขัดนะฮะเราเอาเบอร์เยอะ เบอร์ละเอียดในการขัดนะ ถ้าหากเอาเบอร์ละเอียดขัดแล้วมันไม่ออกยกตัวอย่างเช่นเบอร์พันขัดแล้วมันไม่ออก เราก็ต้องใช้ อ่า ไอเนี้ย ต้องใช้เบอร์ที่มันหนาขึ้นนะฮะหยาบขึ้นเอาง่ายๆหยาบขึ้น ต้องของหยาบนะ หลายคนก็บอกว่าลูกสูบคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยมันขัดไม่ได้ เพราะว่ามันเขาทำเป็นสารเคลือบอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การทำความสะอาดนะ เราจะเอาผ้าหรือฝอยสกอตไบรท์แบบตัวที่ไม่มีเศษเหล็กนะ เอามาขัด มันก็ไม่ออกนะครับ นะเพราะมันเป็นสนิมกินไอตัวอันนี้แล้วบางตัวนะ มันขัดไม่ออก ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องมันก็ต้องช่วยกระดาษทรายขัดออกอย่างอยู่ดีแหละเพื่อนๆ ก็แหกกฎแล้วกันนะสำหรับถ้าหากมันแหวกหูแหวกตาหรือมันขัดหูขัดตาของกูรูต่างๆ ก็ถือว่าแหกกฎแล้วกันนะ บางทีมันไม่ต้องอยู่ในกฎ ไม่ต้องอยู่ในตำหลอกตำราหรอกนะครับ ต้องแหกตำราบ้างนะฮะ เนี่ยกระดาษทรายขัดแม่งแบบนี้เลยนะฮะ ขัดไปเรื่อยๆ เอาให้มันออกพอขาวๆก็พอนะ เนี่ยฮะ เริ่มออกแล้วครับเพื่อนๆนะขัดไปแบบนี้เลย แล้วก็หมุนดูฮะ แล้วก็เอามือลูบดู ถ้าหากมันไม่เป็นตะกุตะกะ เราก็เอาเลย เสร็จแล้ว เนี่ยฮะ ต่อไปก็จะนำไปขัดครับ การขัดเจียไอ้ตรงนี้นะก็จะใช้หินเจียธรรมดาทั่วไปของเราเนี่ย มาเจียออกครับ เราจะใช้เป็นแบบใบตัดเหล็กนะ มามาเจียออกนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ เดี๋ยวก็เอาวางไว้แบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆเจียออกทีละนิดนะ จะเจียเอาตัวที่มันเกินออกก่อนนะพอมันเริ่มร้อนเราก็ต้องพักเสียก่อนครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปใส่ เอาเทน้ำลงก่อน เทน้ำใส่นิดนึงนะฮะ หลังจากนั้นก็เริ่มเจียใหม่ครับ การเจียทีนี้ก็ต้องดูพื้นผิวมันนะ ดูพื้นผิวว่าเอาให้มันเรียบ เรียบ อ่า มากที่สุดเท่าที่จะเรียบได้ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ปากกาจับชิ้นงานครับเพื่อนๆ เพราะว่าต่อไปเนี้ยมันจะ ต้องใช้ความปราณีตนิดนึงนะฮะในการจับ ปากกาจับชิ้นงานเนี่ยต้องหาตัวรองด้วย ตัวรองแล้วกดเข้าไปครับ การหนีบของเราเนี่ย ไม่ต้องไปหนีบเยอะนะฮะไม่ต้องหนีบแรงนะเอาหนีบเบาๆก็พอนะ เนี่ยฮะหนีบเบาๆก็พอ ไม่ต้องไปหนีบแรงเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันบิดมันเสียรูปอีกนะ เนี่ยเอาแค่พออยู่ก็พอแล้วก็เริ่มเจียปรับแต่งพื้นผิวให้มันเรียบเลยฮะ หลังจากนั้นก็ดูฮะความเรียบของมัน ว่ามันตัวไหนมัน มันสูงมันต่ำฮะ เนี่ยฮะแล้วก็เราก็ดูแบบนี้เลยฮะ ตอนนี้ก็เห็นไปคร่าวๆแล้วนะ ฝั่งนี้สูงนิดนึงแล้วก็จะเน้นฝั่ง เน้นฝั่งที่มันสูง โอ้โคตรร้อนเลยฮะ อ่ะ ล็อกไป ชึบ แล้วก็จะเน้นฝั่งที่มันสูงนะก็คือฝั่งเนี้ย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเก็บขอบนิดนึงนะฮะเก็บขอบนิดนึงก็พอนะ เจียเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือไม่ต้องเอาแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะสำหรับไอ้ตัวนี้ถ้าหากเป็นไปได้ก็ให้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์จะยิ่งดีนะครับเอาให้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะยิ่งดีสำหรับความความเสมอของตัว อ่าลูกสูบคาลิเปอร์เบรกเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวเราก็ยัดใส่เลยนะฮะเพื่อนๆหลังจากที่เราปรับอันนี้เสร็จแล้ว การปรับเนี่ยเราต้องเล็งนะหาอะไรมาขีด mark ก็ได้สี่จุดนะครับขีด mark สี่จุดแล้วก็เจียให้ ให้มันสม่ำเสมอกันทั้งสี่จุดก็พอไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้เอาห่างกันสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะ ชโลมน้ำมันก่อนนะก่อนที่จะใส่ ชึบ เป็นน้ำมันเบรกนะฮะน้ำมันเบรก แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ไอ้ตัวนี้มันสะอาดอยู่นะครับสะอาดอยู่ ด้านในมันยังสะอาดอยู่แต่ด้านนอกมันสกปรกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ต้อง ใส่เข้าไปแบบเนี้ย ค่อยๆดันเข้าไปนะดันให้มันตรงๆนะฮะ หาเอาข้อต่อบล็อกนะข้อต่อบล็อกมาดัน มันจะได้ดันง่ายๆครับ ถ้าหากมันนั้นก็ใช้ครีมช่วยนะ ครีมช่วยจับขอบมันนิดนึง จับไปปลายนะจับไปปลายลูกสูบก็พอนะไม่ต้อง จับเข้าไปเยอะนะ
ยามมื้อแลงนี่มื้อนี้ล่ะอย่าไปว่าไงเฮ็ดเขาสิด่าหัวมื้อนี้ล่ะ
เดี๋ยวเราก็จะใช้ ไอ้ตัวนี้ในการดัน อันนี้เป็นการใช้แบบบ้านๆเลยนะ ใช้เครื่องมือแบบบ้านๆเลยตามที่มีนะ ไม่ได้เอาแบบซีแคมมา ใส่ให้ดูนะฮะ นี่ฮะ บ้านๆหลังจากนั้นก็ใส่ จระบีเข้าไปไอ้ตรงนี้สำคัญนะ เราต้องขัดทำความสะอาดห้ามเป็นสนิมเป็นเด็ดขาด ต่อไปใช้จระบี ในการหล่อลื่น ใส่เข้าไปจระบีก็ต้องเป็นจระบีของ งานสำหรับ service ระบบเบรกโดยเฉพาะนะ เอาจระบีอื่นมาใส่ไม่ได้นะจระบีลูกปืนล้อเนี่ยห้ามเด็ดขาดนะ เดี๋ยวจะทำให้ อ่า ตัวไอ้ยางตัวนี้เนี่ยได้รับการสึกหรอได้ยางมันโดนจระบี ลูกปืนล้อเนี่ยมันจะทำให้ยางมันบวมนะฮะมันจะกันฝุ่นไม่ได้ ชึบใส่เข้าไปแล้วก็ลองดันเข้าดันออกดู แล้วก็ลองดูไอ้ตัวนี้ด้วยนี่ฮะ ตัวยางเนี่ยมันต้อง ดันออก มันต้องเข้าขอบมันตัวนี้นะ มันจะมีขอบของมันอยู่ฮะ เราต้องรีดให้มันเข้าขอบเนี่ยฮะ รีดให้เข้าขอบทุกตัวเลยทั้งตัวบนและก็ตัวล่าง หลังจากนั้นก็ดันเข้าไป มันต้องลื่นนะฮะ มันต้องลื่น ถ้าหากไม่ลื่นต้องเอาออกมาขัดใหม่ครับ ต่อไป ใส่ผ้าเบรกเข้าไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใส่ผ้าเบรก เอาขัดขัดซะก่อน พอเป็นพิธีซะก่อนนะฮะ เอาทำไมแล้วไม่ขัดให้มันเสร็จทีเดียว ก็เพราะว่า เดี๋ยวพวกเศษดินเศษนั้นมันจะเข้าไปตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราขัดเอาแบบนี้เลยก็ได้ ขัดพวกเอาดินเอาอะไรออกนะ โดยเฉพาะดินบริเวณใน บริเวณคาลิเปอร์เบรกนี่ เศษดินตรงบริเวณใกล้ๆลูกสูบนะ เอาออกให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะเอาออกได้ครับ หาเหล็กหาอะไรมาขูดออกครับ แบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ เอาลมมาเป่าครับ เป่าลมเสร็จก็ใส่ผ้าเบรกเข้าไปฮะ แล้วก็ต้องดูตำแหน่งนี้ด้วยนะ ไอตัวแผ่นนี้มันต้อง อ่ะงัดมันขึ้นมาให้มันตรง เพื่อที่จะให้มันดันผ้าเบรกนะครับ มันเป็นแผ่นซับเสียง แล้วก็เป็นแผ่นประคองผ้าเบรกด้วย ถ้าหากเราไม่ใส่เนี่ยผ้าเบรกเวลาใส่ อ่า เวลา ใส่เข้าไปแบบไม่มีแผ่นตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้ผ้าเบรกมันดิ้น ดิ้นไปดิ้นมา เดี๋ยวผ้าเบรกเนี่ยมันหมดเร็ว แล้วก็มีเสียงดังด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ อ้าออก อ่า จัดตำแหน่งให้มัน เข้าที่เข้าทางนี่หน่อย แล้วก็ประกอบเข้าไปเลย น็อตเบอร์สิบสอง สองตัว ตัวใต้กับตัวบนนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาไล่น้ำมันเบรกแล้วก็เติมน้ำมันเบรกฮะ ยิงเข้าไป บล็อกไฟฟ้านะ ของแท้และแน่นอนเลยตัวนี้ เนี่ยฮะ สุดยอดครับ ของ Tanzu นะ ใครที่สนใจก็ สั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิป ราคาหลักพัน โคตรคุ้ม ใช้งานตั้งแต่มอไซค์ยันรถยนต์นะ เช็ดนิดนึง แล้วก็ลองกำเบรกดูครับ เห็นไหม เบรกไม่มีแล้ว เพราะว่าน้ำมันมันไม่พอ เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันนะ การไล่ของเรานะ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องมือนะครับ ก็ต้องใช้คีมล็อกเนี่ยมาบีบไอตัวต้นต้นสายเลยนะฮะ บีบตัวต้นสายเลย แล้วก็ย้ำไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ปล่อยนะฮะ เพื่อที่จะไล่น้ำมันให้มันลงไปหาปั๊มนะ หาปั๊มคาลิเปอร์เบรกนะ เดี๋ยวต้องดูทำแบบทำแบบนี้ดูก่อน เนี่ยฮะ กำแล้วก็ย้ำไปแล้วก็ปล่อยย้ำไปเรื่อยๆ อ่ะไปเอาสลิงมา สลิงฉีดยานะฮะ ก็มาดูดน้ำมันเบรก ดูดน้ำมันเบรกเข้าครับ สายมันไม่ถึง อ่าพอดูดน้ำมันเบรกเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะอัดเข้าเอ่อน็อตนี้เลยนะฮะ อึ๊บ ขั้นตอนนี้เปิดน็อตเลย แล้วก็ฉีดเข้าไปเลยฮะ ฉีดเข้าไปในระบบเลยฮะ เวลาฉีดเนี่ยต้องมาดูตัวบนด้วยนะ คอยดูน้ำมันตัวบนด้วยนะ ว่าน้ำมันมันเพิ่มขึ้นมาเยอะไหมเดี๋ยวมันล้นนะฮะ นะฮะเรากำลังไล่น้ำมันเข้าสู่ระบบครับ ฉีดยาเข้าไปครับตอนนี้ พอฉีดยาเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็ปิดไว้ฮะพอมันเริ่มตึงแล้วสลิงเริ่มตึงเนี่ยก็ปิดไว้ อ่าปิดไว้เสร็จ ก็เอาน้ำมันออกเสียก่อนฮะ เนี่ยฮะน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้น้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยฮะแล้วก็กำเบรกดูทีนี้ ลองกำเบรกดู ก็มีทรงขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะฮะ แต่มันยังไม่เต็มนะมันยังไม่เต็ม เดี๋ยวเราจะดูดเอาน้ำมันเบรกจากตรงนี้ ดูดน้ำมันเบรกออกเสร็จปุ๊บ ก็เอามาเติมใส่ตรงนี้ต่อฮะ เติมใส่ต่อ เสร็จปุ๊บเปิดน้ำมันเบรกเลย แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆฮะไล่ขึ้นไปแบบนี้ มันก็จะไล่อากาศเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยฮะไล่อากาศเข้าไปเรื่อยๆฮะ ชึบ แล้วก็ปิดไว้ครับ หลังจากนั้นก็มาส่องดูด้านบนนะฮะ น้ำมันเบรกเข้ามาแล้วตอนนี้ น้ำมันเบรกเข้ามาที่ระบบแล้วนะฮะ แล้วก็ดูดอีกครับดูดอีกครั้งหนึ่งฮะ ดูดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาอัดเข้าอีกครับทีนี้ เนี่ยฮะ หลังจากนั้นเราก็เปิด เปิดแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยฮะฉีดยาเข้าไปแบบนี้เลย ตอนนี้มืดแล้วนะฮะ ฉีดยาเข้าไปเลยนะฮะเอาจนมันหมดสลิงเลยฮะ ถ้าหาก อ่ะเข้าไปเรื่อยๆนี่ฮะพอหมดสลิงเสร็จปุ๊บเราก็ปิดไว้ครับแล้วก็มาดูตรงนี้ เห็นไหม น้ำมันเบรกมาแล้วนะฮะน้ำมันเบรก พอน้ำมันเบรกมาเสร็จปุ๊บ ก็เหลือแต่ไล่อีกครับทีนี้ ไล่ระบบโดยการปิดเปิดฮะอ่าฮะ ข้างหนึ่งย้ำข้างหนึ่งก็มาไล่น้ำมันเบรกตรงนี้ฮะ ไล่ลมเบรกฮะ ตอนนี้เบรกเริ่มตึงแล้วนะฮะ อ่าฮะไปเรื่อยๆครับ ข้างหนึ่งย้ำนะข้างหนึ่งย้ำ ข้างหนึ่งก็ปล่อยน้ำมันเบรกออกครับชืบ ข้างหนึ่งย้ำ พอมันเริ่มตึงแล้ว แล้วก็กำแช่ไว้แล้วก็ปล่อยน้ำมันเบรกออกครับปึ๊บแบบนี้เลย ทำไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่ามันจะตึง เนี่ยน้ำมันมันลดลงเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไล่เอาจนน้ำมันออกให้หมดเลยนะ น้ำมันเก่ามันเนี่ยเอาออกให้หมดเลยฮะ เอาให้น้ำมันใหม่มันใสๆจริงๆเลย ชึบ อ่ะอยากให้มันเร็วหน่อย อยากให้น้ำมันตัวใหม่เข้าไปในระบบเร็วหน่อยฮะ เราก็ดูดเอาน้ำมันเก่าออกครับ แล้วก็ฉีดทิ้งเลย ต่อไป เราก็ ดูดเอาน้ำมันตัวใหม่เนี่ย ดูดใส่สลิง แล้วก็เอาไปเติมใส่ ใส่ปั๊มเบรกบนฮะ ชึบน้ำมันเบรกเนี่ยจะใส่กิ้งเลยทีเนี้ยน้ำมันเบรกใส่กิ้งเลย เดี๋ยวต่อไป เราก็ย้ำต่อฮะ ย้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเบรกมันจะตึงฮะ ตอนนี้เบรกมันเริ่มตึงแล้ว เบรกเริ่มตึงแล้วนะฮะ กำแช่ไว้แล้วก็ปล่อยน้ำมันเบรกออกแล้วก็ปิดไว้แล้วก็กำ เนี่ยฮะผ้าเบรกเบรกมันเริ่มตึงแล้ว แล้วก็กำไว้แล้วก็ เนี่ยฮะ ชึบ ต่อไป ไอ้ตรงนี้ก็สำคัญนะ มัน ค่อนข้างที่จะมีเนินๆนิดนึง สาเหตุที่มันเนินก็เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันขาดการหล่อลื่นฮะเราต้องหล่อลื่นเข้าไป ใส่จระบีสำหรับเบรกครับเข้าไปฮะ แล้วก็แต้มเข้าไปแบบนี้เลยอ่าโอเค เนี่ยตัวนี้ ใส่จระบีเข้าไปมันจะทำให้เบรกเราลื่นเบรกเรานิ่มทันทีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เบรกไอ้ไล่ลมเบรกใกล้เสร็จแล้วนะฮะ นี่ฮะ ทำไปจนกว่าเบรกมันจะตึงครับพอเบรกมันตึง เราก็ต้องไปดู อ่า ไอตัวนั้นด้วย ลมเบรกนะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู ตอนนี้เอาให้มันตึงชัดๆก่อน มันอาจจะมืดนิดนึงนะ ตอนนี้มันค่ำแล้วครับ นี่ฮะปั๊มเบรกทำงานแล้ว คาลิปเปอร์เบรกเลื่อนเข้าเลื่อนออกแล้ว พอมันเริ่มตึงเสร็จปุ๊บเนี่ย นี่ฮะเราก็มาดูว่าไอ้ตรง ปั๊มเบรกบนเนี่ยมันมีฟองน้ำไหมเวลาเรากำเบรกเนี่ย มันมีฟองอากาศผุดขึ้นมาไหมถ้าหากไม่มีก็แสดงว่าผ่านแล้วนะฮะสำหรับการไล่น้ำมันเบรก
ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองขี่กันฮะ ขี่ test ดูก่อนที่จะส่งงานฮะโอ้โหเบรกจึกดีเลยฮะแบบนี้มีหัวเสียบแน่นอนฮะเพื่อนๆ แต่ว่าลูกปืนแผงคอหน้าเนี่ยไปแล้วนะฮะ ไม่ ไม่อันนี้แล้วนะโยกมีอาการโยกคอนแล้วนะลูกปืนคอหน้าเนี่ยเดี๋ยวต้องแจ้งกันต่อไปฮะตอนนี้ขี่ test เบรกก็ถือว่าผ่านนะฮะผ่านล้อไม่ติดด้วยครับสวัสดีครับ